Hi guys สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำหมัด superhuman นั่นเองยู ซึ่งวิธีการทำนะครับก็คือให้เรานั้นเอาเอาทำขาทับสจิหมัดสายฟ้าหมัดเงือกและหมัดมังกรให้ครบสามร้อย mastery ให้ครบทุกหมัดนะครับ ซึ่งแล้วก็ ผมก็ไปทำอะไรไม่รู้นะก็ไปหาเบอร์รี่แหละ แล้วก็เปลี่ยนเป็นหมัดสายฟ้านิดนึง ด้วยความที่อยากเปลี่ยนนะซึ่งวิธีการทำก็ง่ายมากเลยนะครับหลังจากที่เราได้เก็บ mastery แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ไปเกาะนี้นะนี่เกาะนี้แหละเขาเรียกว่าเกาะ Snow Mountain นะครับทุกคน แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ มันต้องใช้ความเร็วสูงนะครับพอดีว่า ไม่ได้โบกเรือไงครับนี่ ไม่ได้โบกเรือเราก็ต้องว่ายน้ำเลยว่ายน้ำแบบ free running นี่กระโดดก็มีนี่กระโดด dash กระโดด dash นี่นี่นี่เป็นไงว่ายน้ำแบบมือโปรไม่โปรหรอกกวาง ก็กด reset ตัวนะครับเพื่อความแบบ เร็วชุบๆอะไรไม่รู้เนี่ย มา พอถึงตรงนี้แล้วนะครับให้เราไป ตรงจุดนับ quest นะครับของเลเวลหนึ่งพันนะครับ นี่ แล้วก็เดินไปตรงสะพานนะครับ พอเดินตรงมาถึงสะพานแล้วนะครับก็เลี้ยวซ้ายมือของไก่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็เดิน dash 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 นี่ แล้วก็สังเกตกล่องนี้ดีนะครับเราก็ต้องเดินตรงไป กับกล่องนี้นะครับแล้วก็จะเจอต้นไม้ตรงนี้นะครับถ้าใครไม่อ่านก็ดูได้นะครับนี่ก็จะเจอประตูตรงนี้ด้วยนะครับนี่เข้าไปเลยนะครับ นี่คิดดูเขาจะมาจากตรงนี้ทำไมสักคนว่าไหม นี่แล้วก็เข้าไปเลย นี่ถ้ำนะครับถ้ำเลยแล้วก็จะเจอกับลุงคนนี้นะครับก็ ใช้เงินประมาณ สามล้านบาทก็ไม่เป็นไรก็ซื้อเลยนี่เราก็จะได้มาที่เรียบร้อยครับมัน superhuman โอ้ นี่ก่อนอื่นขอดูเก็บก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นั้นก็ ขอจากลากันเพียงเท่านี้นะคะสักที่ไหนกันแล้วมาส่งผมก่อนดีกว่านี่เดินมาฟรีนี่ไม่ใช่
นี่ลุงเอาคนดีๆมาไม่งั้นตัวสุดยอดตุย
เฮ้ยทุกคนที่บอกคนโทรมาเลยเนี่ยเห็นไหมส่งนี่ดีจริง
เฮ้ยไม่ใช่นี่ทุกคนไม่ใช่อย่าไปเชื่อไก่ตัวนี้
นี่โคตรจริงไม่ได้โม้นะครับจัดเก็บเลย นี่สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย